วิธีเป็นผู้หญิงใจกว้างที่มีเสน่ห์ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะหน่อยวันนี้หน่อยจะให้หลักคิดดีๆนะคะสำหรับหลายๆคนที่มีชีวิตคู่อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะดูเป็นคนที่ น่าเคารพนะคะในสายตาของสามีนะคะเป็นคนที่ใจกว้างเป็นผู้หญิงที่ดูแล้วมีความสุขน่าอยู่ด้วยนะคะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเข้าใจว่าโอเคนะคะการเป็นผู้หญิงที่มีใจกว้างเนี่ยนะคะเราเรารู้สึกว่าโอเคมันมันใช่นะคะมันเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการมีชีวิตคู่ที่ดีใช่ไหมคะแต่หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าการเป็นผู้หญิงใจกว้างเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความอดทนใช่ไหมคะอดทนในสิ่งที่เราไม่ชอบบางคนก็บอกว่าใจกว้างหน่อยสินะคะหรือบางทีหลงประเด็นจนกระทั่งแบบว่าใจกว้างให้คู่ชีวิตเนี่ยแอบไปมี แฟนนะคะไปมี มือที่สองมือที่สามโดยที่เราใช้เหตุผลว่าโอเคถ้าอยากจะให้คู่ชีวิตรักกันก็ต้องใจกว้างบ้างแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันผิดเลยนะคะใจกว้างในที่นี้นะคะในหลักสัจธรรมก็คือนะคะถ้าคุณอยากจะให้คู่ชีวิตของคุณหรือว่าใครก็ตามเนี่ยนะคะเขา ทำในสิ่งที่คุณอยากจะให้เป็นอ่ะสมมติว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงเขาอยากจะให้เขารักคุณหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะคุณจะต้องใจกว้าง ในการที่จะรับฟังความคิดเห็นของกันและกันต่างหากนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยแน่นอนหน่อยมั่นใจเลยว่าเวลาที่เกิดปัญหาทะเลาะกันเนี่ยเรามักจะอยากให้คู่ชีวิตเนี่ยเข้าใจเรานะคะแล้วก็จะบอกเหตุผลของเราอยู่ว่านี่นู่นนี่นั่นเธอต้องปรับนะเพราะว่า ฉันที่ฉันคิดเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้เนี่ยคู่ชีวิตเนี่ยนะคะฉันนี่ถูกเธอนี่ผิดใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ย พอเราถอยออกมาหนึ่งก้าวนะคะเรามองว่า คนที่เป็นคู่ชีวิตกันเนี่ยจริงๆแล้ว ต้องมองนะคะว่า คนคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะที่ผ่านเข้ามานะคะกว่าจะมาถึงจุดจุดเนี่ย เขาเจออะไรมาบ้างนะคะเขา มีชีวิตครอบครัวแบบไหนนะคะถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนเขามีมุมมองนะคะที่แตกต่างจากเรายังไงซึ่งจริงแล้วแต่ละคน โลกของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วยนะมุมมองของแต่ละคนเนาะนะคะเอาง่ายๆทุกคนมีมีแว่นมีแว่นตาของตัวเองเนี่ยนะคะ จากประสบการณ์ของตัวเองที่ผ่านมานะคะเพราะนั้นตัวเราเองจะตัดสินใครไม่ได้เลยว่าเขาถูกหรือว่าเขาผิดนะคะเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจเรื่องนี้นะคะเป็นคนที่ใจกว้างนะคะที่จะสามารถเอาใจเขามาใส่ใจเราหรือว่าสามารถ เอาตัวเองไปอยู่ข้างเขานะคะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเข้าใจความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งได้นี่แหละคือประเด็นสำคัญที่คุณจะสามารถโน้มน้าวใครก็ได้นะคะโดยเฉพาะคู่ชีวิตของคุณให้ได้ในแบบที่คุณต้องการนะคะคืออยากจะให้เขาเปลี่ยนไปในแบบที่คุณต้องการแน่นอนถ้าคุณรู้ว่าเขาคิดอะไรคุณก็จะสามารถนำเสนอนะคะหรือว่า พูดนะคะแสดงออกนะคะในสิ่งที่คุณอยากจะให้เขาทำจากการที่รู้หลักคิดว่าเขาคิดแบบไหนนี่สิคือการที่คุณเป็นคนใจกว้างใจกว้างที่จะรับฟังความคิดเห็นว่าเขาคิดยังไงจากนั้นเนี่ยนะคะมีวิธีการที่จะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถโน้มน้าวจิตใจนะคะคู่ชีวิตของคุณได้นะคะเพราะนั้นก็ ถ้าใครอยากจะเป็นคนใจกว้างนะคะ โดยเฉพาะภรรยาที่ใจกว้างนะคะ อย่าหลงประเด็นค่ะ แต่จงใจกว้างที่จะมองในมุมของเขานะคะ แล้วก็พอคุณรู้หลักคิดแล้วเนี่ย คุณจะสามารถโน้มน้าวจิตใจนะคะ คู่ชีวิตของคุณให้เป็นคู่ที่รักกันได้ระยะยาวอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ